สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebellboo คนว่าเบลมีความผอมลงไหมเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรกัดเบลว่าคันด้วยเออจริงด้วย สังเกตก่อนเดี๋ยววางกล้อง มีความผอมไหม อยู่ๆมาเปิดคลิปอย่างนี้ทำไมใช่ไหมเบลค่อนข้างเหินนะคะทุกคน สวัสดีโอ้ยกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ทำไมมืดจังอะ
มืดอีกแล้วเหรอ
เออ
เขาถ่ายแบบนี้มาตลอดเลยนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ โลกสดใส โลกสดใสแล้วทุกคนโอ๊ตปรับให้นะคะถ้าเกิดเหมือนมืดๆเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าแบบเป็นคนถ่ายเองนะคะ โอเคค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรคะโอ๊ต
จะไปซื้อขวดนมให้แบมบี้ไม่ใช่ให้พีโน่
ถูกต้องนะคะเพราะว่าพีโน่เนี่ยโอ๊ตเนี่ยนะคะเขาเอาขวดนมขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วตอนเนี้ย
ขวดนมให้พีโน่ เห็นเนี่ยมันกัด
แอะอย่าโทษเลยคุณเห็นไม่ได้กัด
มันเห็นกัดขาดเลย
ไม่ใช่คุณเห็นไม่ได้กัด
เอาใครกัด
แก่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขา
แกก็อยากเอาไปดูดแล้วแกก็ดูดแล้วมันก็ขาดใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เขา ไม่มันขาดแต่แรกอยู่แล้วแล้วคุณเห็นก็ไปกัดเพิ่มก็เลยหลุดออกมาทั้งยวงเลย
ไม่ใช่นะคะทุกคนมั่วนะนี่เบลก็จะไปซื้องั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ซูเปอร์โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเบลก็ซื้อขวดนมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าพอดีว่าเบลติดธุระนะคะเลยไม่ได้มาถ่ายต่อเลยนะคะเดี๋ยวเบลจะเอาพีโน่เนี่ยมาวิ่งเล่นตอนเช้านี่แหละแล้วก็ถ่ายกัน ค่อยๆลงค่อยๆลง ไปค่อยๆค่อยๆไปก่อนเลย แกะยาก เป็นรูปน้องลิงด้วยนะคะทุกคนน่ารักมาก เจาะแบบเป็นเลขบวกอะค่ะ
พร้อมแล้ว
อุ้ยท้องเสีย เนี่ยใครเสีย
นี่ไงพีโน่
พีโน่เหรอ
พีโน่พีโน่ไม่ค่อยชอบกินหญ้า
พีโน่เห็นป่ะนี่อะไรพีโน่ นี่อะไร ชอบป่ะ อันนี้คือของชอบพีโน่นะคะแต่ว่าเปลี่ยนใหม่ไม่รู้ว่า ชอบป่ะ ชอบป่ะล่ะ ชอบป่ะล่ะ
ก็ยังชอบเหมือนเดิมนะ
กินไม่เป็น
ไม่ชินเนี่ย
หรือว่าขวดมันเล็กไปหรือไง
ไม่ใช่จุกเดิมของเขาไง ก็กินได้นะ แต่ว่าไม่หมดแป๊บเดียวนะ
พอก่อนพอก่อน
หมดเลยอ่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
แป๊บเดียวหมดเลยนะ
พอแล้วแหละไอ้เขาให้กินเยอะกินครึ่งเดียวก็พอ
แกเติมเต็มเลยปะ
ไม่เต็มอ่ะเกือบเต็ม
โอ้
พอแล้วแหละพี่โน่
เยอะอยู่นะ อ๋อแบมบี้
โอ้ยทุกคนว่าแบมบี้ท้องไหม แบมบี้ ไม่เอา
นมแบบนี้อ่ะมันแบบตั้ง
กำลังกิน ใบไม้กันอยู่นะคะ
เอ๊ะ
พี่ประจำนะคะกินพีโน่หนูไม่ได้วิ่งเลยหนูไม่มีสิทธิ์ ไอตัวนี้อยากได้บ้าง
อะไร อะไร
อยากได้นมดูดิขอนมหน่อย
เอานมหน่อยจะเอานมหรือเอาอันนี้
ใช่ เอานม
เอานม
ไม่เอาละ
จะเอานมหรือเอานี้พี่โน่ให้เลือก นม กินยาก่อน
นมยังไม่ชินใช่ไหม
โอ้ยังไม่ชินกับขวดใหม่
ยังไม่ชินกับขวดใหม่เดี๋ยวไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเน่าเหมือนที่พี่โน่เคยกินเองอ่ะ เดี๋ยวจะมีมนุษย์บางตัวนะคะไม่ใช่มนุษย์สิแพะบางตัวนะคะอยากไปกินของเขา เจ้าแพะน้อยทั้งสองกำลังอยากจะไปกินของเขานะคะ เวลาที่สัตว์ท้องเสียนะคะทุกคนเราอ่ะก็ต้องพยายามที่จะให้น้ำเขาเยอะขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่าการท้องเสียเนี่ยเหมือนเขาจะขับน้ำออกมาเยอะเนี่ยทุกคนถ้าเกิด เราแบบว่าไม่ได้ให้น้ำเขาเยอะเนี่ยหรือให้น้ำเขาน้อยหรือแบบปกติเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดภาวะขาดน้ำได้นะคะทุกคนและนั่นแหละคือสาเหตุของการป่วยแทรกซ้อนนะคะหรือว่าเสียชีวิตนะคะทุกคนเดี๋ยวเบลก็จะปล่อยเขาวิ่งเล่นนี่แหละสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นและโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย